ໄຟຮ້ອນກວ່າໄຟຄືໄຟຫຍັງເມົາໄຟສາມກອງນີ້ຮ້ອນຍິ່ງກວ່າໄຟ ລາຄັກขิโทสักขิโมหักขิไฟอันนี้มันสูงกบาลแล้วกลางคืนก็นอนบ่หลับท่านบ่ได้เห็นหน้าเห็นแต่หน้าก็ไคแน่เห็นแต่ผ้าพาดไว้ก็ยังได้อุ่นใจอืมผู้บ่าวขึ้นฮอดผู้สาวผู้สาวขึ้นฮอดผู้บ่าวนอนก็บ่หลับอันนั้นแล้วไฟราคะมันกุมรุมจิตใจนอนพลิกค่ำพลิกหงายพลิกไปพลิกมาฟ้าแจ้งจางปางเป็นโรคประสาทยอดฮ้อนยิ่งกว่าไฟไฟอันนี้ใหม่แล้วก็ข้าวเดียวมอดก็แล้วไปไหนเอาน้ำมอดแล้วแต่ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเผาไหม้จิตใจแล้วเชิญเจ้าหดลงไปน้ำนั่นมันฮ้อนอยู่ภายในพุ่นในจิตในใจอาบน้ำมันก็บ่เซาเป่าพัดลมมาเป่ามันก็บ่เซานอนห้องแอร์ก็บ่เซาตกนรกติดแอร์แอร์เย็นปานใดแต่หัวใจฮ้อนอยู่เห็นบ่คิดถึงนี่คิดถึงศีลคิดถึงอันนั้นอันนี้คิดถึงปัญหาครอบครัวผัวบ่มีเมียน้อยฮ้อนทางในพุ่นเอาอันนั้นแหละไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะมันกลุ่มรุมจิตใจเผาไหม้ทั้งกลางคืนกลางเว้นมอดยากเอาหยังมามอดต้องเอาธรรมะเออต้องมีจิตเป็นสมาธิหูจักปล่อยหูจักวางหูจักเท่าทันเออมีเมตตามีกรุณามุทิตาอุเบกขาผู้ใดมีเมตตามันก็เย็นบ่อาฆาตบ่ช้ำบ่พยาบาทจองเวรผู้ใดบ่อิจฉาตาห่อนไผมันก็ดับไฟโทสะได้ผู้ใดพิจารณาเห็นความจริงแต่ว่าของสิ่งทั้งหลายบ่แม่นของเฮาบ่แม่นตัวเฮาเป็นของบ่จบบ่งามบ่น่ายึดน่าถือละคายความกำหนัดยินดีในกามคุณได้มันก็บรรเทาไฟราคะลงอย่าไปลงน้ำมันหลายเห็นผู้นั้นก็งามไปมักเห็นผู้นี้ก็งามไปมักมีแม่ออกมาปรึกษาอาตมาโทรศัพท์มาปรึกษานำไห้นำก็มีอาตมาเราบ่จักแนวสิยั่วของแนวบ่เคยมีเมีย บางคนไปสู่โลน้ำถามไปถามมาบอกว่าผัวไปมีเมียน้อยสู่จังให้ผัวคือเก้าวัดพอเอ้าแนวนี้ก็มีเนาะบาดนี้โอ้ยก็อย่าสิไปคิดนำเถาไม่ออกเอ้ยพ่อก็มีแม่ก็มีไปเอาใจพ่อเอาใจแม่พูนอย่าไปเอาใจแต่ผัวหลายพ่อแม่เฮาก็ยังอยู่ไปเบิ่งอุปถัมภ์ประถากไปเอาอกเอาใจเพิ่นไปค้าคือแต่เรื่องนั่นหลายบ่มีมันก็บ่ตายดอกบ่เอายะทานบวชแต่น้อยจนเฒ่าบนบ่เห็นตายเพิ่นบ่ได้เมียก็ได้ก็ยังอยู่ได้เห็นเด้ผัวก็คือกันนั่นแหละเนาะผู้ที่เฮาจะต้องเกี่ยวข้องพัวพันเฮาจะต้องช่วยเหลือเลี้ยงดูเบิ่งแยงอุปถัมภ์ประถากยังมีมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องบ้านเมืองไปเฮ็ดงานสังคมช่วยเหลือสังคมไปวัดไปว่าตักน้ำทำบุญช่วยจัดช่วยทำหาความสุขในนั้นเป็นหยังไปหามั่วคิดแต่น้ำผัวเจ้าอยู่หันอยู่บ่บ่ได้เว้าฮักพ่อสุดหัวใจบ่ค่อยเว้าฮักแม่สุดหัวใจหัวใจสิห้องมอบให้เจ้าคนเดียวไปมอบให้แต่แฟนบ่นั้นเป็นหยังบ่มอบให้พ่อให้แม่นะมอบให้เขาบ่แล้วอกพุ่นนะสุดท้ายเขาก็อกหักที่สารวาดนี่นั่นบ่อึดผู้เฮาสิฮักสิแพงคือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องสังคมบ้านเมืองไปแบ่งไว้พุ่นเป็นหยังแหน่อันนี้เราไป ທຸ່ມເທຊິແຕ່ຜູ້ດຽວໝົດແລ້ວນະ ເອົາແລ້ວ ໄຫ້ນຳເຂົາລະບາດ ໄປມາຜູກຄໍຕາຍ ກິນຢາຕາຍ ໂອ້ຍ ມັນດັບເບິນໂງ່ ມັນເປັນໂງ່ທຳມະດາ ຄືຄັກໆເນີ ນີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ມີທຳມະເປັນທີ່ເພິ່ງ ມັນກໍເປັນທຸກ ໄອ້ລະແນ່ ຊິໄປຫຼົງຫຼາຍຄວາມງາມ ຄວາມອີຫຍັງ ທັງເນື້ອທັງໜັງນະ ທີນີ້ມັນແຮ່ງອັນຕະລາຍ ມີແຕ່ແນວຫຼໍ້ແນວລວງ ເພງເບົາໆ ເຫຼົ້າບາງໆ ນາງງາມໆ ໂປ້ໂປ້ເປື່ອຍເປື່ອຍປະ ອຸ້ຍ ດຽວນີ້ມັນບໍ່ອາຍ ເຂົ້າຮອດວັດມັນຍັງບໍ່ອາຍຄູ່ມື້ນີ້ ອືມ ໄປວັດມັນກໍນຸ່ງເຂີນໆ ມັນບໍ່ໄດ້ອາຍ ມາຫາພະມານັ່ງໃກ້ໆ ເອົາມືຮຸບໄວ້ ເອົາກະເປົາມາເຕັງໄວ້ ຄັນເງີຍໜ້າເພາະວ່າບໍ່ສຳລວມ ດຽວວ່າໄປຫາເບິ່ງຂອງເພິ່ນ ທັງເທິງກໍເປີດ ທັງລຸ່ມກໍເປີດ ຄັນກົ້ມໜ້າຫຼາຍເພາະວ່າຂີ້ຄຸຍ.